ดอมเหตระกูลเปิดตำนานรักสุดโรแมนติก คุย หก วันขอแต่งสู่ครอบครัวอบอุ่น วงการบันเทิงไทยได้ย้อนกลับไปสัมผัสเรื่องราวความรักสุดประทับใจ เมื่อดอมเหตระกูล หรือเหตระกูล มณีฉาย นักแสดงและพิธีกรชื่อดัง ออกมาเปิดใจถึงจุดเริ่มต้นของความรัก ที่กลายเป็นตำนานในวงการ ผ่านรายการสัมภาษณ์พิเศษ เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายปีก่อน เมื่อดอมพบรักกับหญิงสาวนอกวงการคนหนึ่งแบบบังเอิญ ขณะที่เขาไปรับประทานอาหารกับเพื่อน ภายในเวลาเพียง หก วันของการทำความรู้จัก ดอมตัดสินใจคุกเข่าขอเธอแต่งงาน ท่ามกลางความประหลาดใจของคนรอบข้าง ผมเจอเธอครั้งแรกที่ร้านอาหารเล็กๆ แห่งหนึ่ง เราเริ่มคุยกัน และรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน มันเหมือนโชคชะตาที่พาเราเจอกัน ผมเลยตัดสินใจขอเธอแต่งงานในวันที่ หก ดอมเล่าถึงโมเมนต์นั้นด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันแสนหวาน เขาอธิบายว่าการตัดสินใจครั้งนั้น เกิดจากความรู้สึกมั่นใจในตัวเธอ แม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆก็ตาม พิธีขอแต่งงานเกิดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความโรแมนติกที่สวนสาธารณะยามค่ำคืน พร้อมดวงดาวเป็นพยาน ผมพาเธอไปเดินเล่น แล้วหยิบแหวนที่ซ่อนไว้ในกระเป๋า คุกเข่าขอเธอต่อหน้า เธอร้องไห้และพยักหน้า มันเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าชีวิตสมบูรณ์แบบ หลังจากนั้นทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานอย่างเงียบๆ ท่ามกลางความสงสัยของแฟนๆ ที่ตั้งคำถามว่า ความรัก หก วันจะยืนยาวได้ไหม แต่ดอมยืนยันว่า ผมรู้ตั้งแต่แรกว่าเธอคือคนที่เข้าใจผม เธอไม่เคยกดดันผมเรื่องงาน และพร้อมอยู่เคียงข้างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
กาลเวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบสี่ ปี
ความรักของดอมและภรรยา ไม่เพียงแต่ยืนหยัด แต่ยังเติบโตอย่างงดงาม ด้วยการมีลูกสาวที่น่ารัก ดอมเล่าถึงความสุขของครอบครัวด้วยความภูมิใจว่า ลูกสาวเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เธอทำให้ผมและภรรยาเข้าใจคุณค่าของการอยู่ด้วยกัน ตอนนี้เธอเริ่มถามเรื่องราวการพบรักของเรา ผมก็เล่าให้ฟังทุกครั้ง ภาพครอบครัวของดอมที่เขาโพสต์ในโซเชียลมีเดียบ่อยๆ แสดงให้เห็นถึงความอบอุ่นที่แฟนๆต่างชื่นชมและอิจฉา ข่าวนี้กลายเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียทันทีหลังการสัมภาษณ์จบ แฟนคลับพากันแสดงความยินดี ผ่านคอมเมนต์และการแชร์ภาพ อาทิ หก วันแต่รักกันยาวนานขนาดนี้ น่าชื่นชมมากครับ และลูกสาวน่ารักเหมือนพ่อ ขอให้ครอบครัวมีความสุขตลอดไปนะคะ ดอมยังเผยแพลนในอนาคตว่า เขากับภรรยาวางแผนจัดงานฉลองครบรอบแต่งงานในช่วงปลายปีนี้ เพื่อระลึกถึงจุดเริ่มต้นของความรัก และเป็นของขวัญให้ลูกสาวที่อยากเห็นโมเมนต์พิเศษของพ่อแม่
เรื่องราวของดอมกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เชื่อในความรักแบบกระทันหัน พิสูจน์ว่าความรักที่เริ่มต้นเร็ว สามารถเติบโตและยืนหยัดได้ หากทั้งคู่มีหัวใจที่มุ่งมั่น ต้องรอดูกันต่อไปว่า ครอบครัวของดอมจะมีโมเมนต์พิเศษอะไรมาให้แฟนๆ ได้ชื่นชมในโอกาสครบรอบครั้งนี้